ขยับกันไปที่หุ้นตัวต่อไปนะครับ
โอ้เป็นอีกหนึ่งกลุ่มในปิโตรเคมีเหมือนกันเลยนะคะพี่บอยคะ
อันนี้ถ้าดูกราฟนี่ในช่วงที่ผ่านมาก็ย่อลงมาอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะเคยขึ้นไปแตะไฮนี้ต้องบอกว่า6บาท65สตางค์เลยนะพอจะเดาได้ไหมว่าเป็นตัวไหนโอ้โห
ตัวนี้เขาทำธุรกิจหลักอยู่ 4 ประเภท
ค่ะ
คือปิโตรเลียม ปิโตรเคมี ท่าเรือ และถังเก็บผลิตภัณฑ์นะครับ รวมทั้งบริหารจัดการทรัพย์สิน นั่นก็คือหุ้นของบมจ. IRPC ครับ
หุ้นตัวนี้นะคะ IPO อยู่ที่หุ้นละ55บาทเลยนะคะอยู่ที่พา10บาทด้วยราคาหุ้นค่ะ IRPC ขึ้นไปแตะจุดสูงสุดเลยนะคะสำหรับราคา6บาท65สตางค์แล้วก็ปรับฐานลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะกินระยะเวลาทั้งหมด3ปีด้วยกันมีเกิดเหตุด้วยนะคะสำหรับธุรกิจแบบนี้นั่นก็คือเกิดเหตุเพลิงไหม้นะคะที่หน่วยปรับปรุงคุณภาพน้ำมันเตาที่จังหวัดระยองนั่นเองตอนนั้นก็ถือว่าเป็นอุบัติเหตุที่ร้ายแรงแล้วก็ส่งผลกระทบต่อราคาหุ้นทีเดียวค่ะ
ครับ ครับแต่ในปี 2558 นี้เป็นต้นมาราคาหุ้นของ IRPC เนี่ยกลับมาคึกคักกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ จริงๆ ถ้าใครดูกราฟทางเทคนิคจะเห็นว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างสวยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ค่อยๆไต่ระดับเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ไปทำจุดสูงสุดนะครับ4บาท82ก่อนที่จะซึมตัวลงมาอีกครั้งเมื่อ IRPC นะครับได้รับหนังสือจากกบข.นะครับแจ้งว่ากบข.ได้มีการขายหุ้นสามัญในบริษัทนะครับออกมา 880 ล้านหุ้นนะครับหรือคิดเป็นร้อยละ 4.31 ที่ราคา4บาท16 สตางค์นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราให้นักวิเคราะห์มาเล่าสู่กันฟังครับว่าตัวนี้น่าสนใจยังไงบ้างนะครับ
ค่ะขอเรียนเชิญนะคะคุณถนอมศักดิ์สหรัฐชัยค่ะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ เคที ซีมิโก้ ค่ะ
เรียนเชิญพี่หนอมนะครับให้เวลา 10 นาทีครับ
ครับก็ก่อนอื่นนะครับขอบคุณทาง Money Channel นะครับครบรอบ 10 ปี จริงๆก็เห็นมาตั้งแต่ปี 1 จนปีปัจจุบันนะครับแล้วคงคิดว่าคงยังอยู่อีกยาวไกลสำหรับพวกเราทุกคนนะครับถ้าจำได้ในอดีตสมัยก่อนเนี่ยเราไม่มีข้อมูลเลยนะ Money Channel เป็นแหล่งเดียวที่ทุกคนต้องเปิดตอนเช้าทิ้งไว้ เพราะว่าจะได้มีข้อมูลทันเหตุการณ์นะครับก็ขอให้ประสบแต่ความเจริญยิ่งขึ้นไปนะครับเช่นเดียวกับตัวหุ้นวันนี้นะครับเลือก IRPC ถ้าคนที่เคยเล่นหุ้นสมัยก่อนก็จะรู้จักในชื่อของ TPI นะฮะถ้าใครจำได้ TPI นะครับ สมัยก่อนราคาหุ้นขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ถ้าสังเกตนิดหนึ่งในช่วง 5-6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยหุ้น TPI มันมีลักษณะแปลกอยู่อย่างคือว่า มันมีทั้งขึ้นแล้วก็มีทั้งลงตลอดเวลานะครับสำหรับตัวของ TPI นะครับ ทำไมเลือก TPI เป็นหุ้นที่น่าสนใจนะครับเมื่อกี้ก็ที่บอกว่าลงจากดอยคือ6บาทกว่าคนที่ติดอยู่เนี่ยผมเชื่อว่าอายุก็น่าจะมากกว่า50ขึ้น เพราะว่าคนที่มีหุ้นช่วงนั้นนะครับแล้วก็ช่วงนั้นกำไรอาจจะดูไม่ค่อยดีนะครับประสบปัญหาค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะในเรื่องของโครงสร้างผู้ถือหุ้นนะครับเมื่อกี้มีการพูดถึงนิดนึงว่ากบข.มีการขายหุ้น แต่อยากจะ firm นิดนึงนะครับว่าบริษัทนี้นะครับถ้ามองโครงสร้างผู้ถือหุ้นปัจจุบันเนี่ยปตท.ถืออยู่ 38% แล้วก็ตัวของนักลงทุนที่เป็นสถาบันอื่นๆรวมกันอีกประมาณ20กว่าเปอร์เซ็นต์หมายความว่า 60% ส่วนใหญ่จะเป็นนักลงทุนที่ไม่ใช่ประเภทซื้อขายหุ้น นะครับคือเป็นการถือมากกว่า ที่เหลือก็จะเป็นลักษณะแบบพวกเราก็คือว่ามีกองทุนหรือว่ามีคนที่เป็น VI นะครับเข้ามาซื้อนะครับ ประเด็นเด่นที่เอามาให้ดูนะครับชาร์ตข้างบนเนี่ยก็คือว่า จุดเด่นของ TBI ที่มาในวันนี้ก็คือว่าจริงๆแล้วถ้าถามว่าเทียบกับ PTTGC ปิโตรเคมีเนี่ยดีไหมก็ต้องตอบว่า GC ดีกว่านะครับแต่ story ของ TBI หรือว่า IRPC คือเขากำลังจะเปลี่ยนจากที่แย่ที่สุด แล้วกำลังค่อยๆไต่ขึ้นนะครับ ผมเชื่อว่าคนที่เป็น VI ส่วนใหญ่เวลาซื้อหุ้นก็คือชอบซื้ออะไรที่มันมี story มีอะไรก็ตามที่มันมีแนวโน้มพัฒนาการนะครับ ในเชิงของธุรกรรมเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วว่าธุรกิจหลักๆ ก็จะมีพวกโรงกลั่น แล้วก็พวกที่เป็นปิโตรเคมีนะครับในโรงกลั่นที่ผ่านมาเนี่ยของ ตัว IRPC เองเนี่ยถือว่าเป็นตัวฉุด เพราะว่าส่วนใหญ่เขาเรียกว่ากลั่นได้พวกที่เป็นน้ำมันเตาค่อนข้างจะเยอะน้ำมันเตาเนี่ยไม่ใช่เป็นน้ำมันใสเท่าไหร่ ค่าการกลั่นบางทีก็ติดลบนะครับขณะเดียวกันตัวที่ช่วยก็จะเป็นตัวของปิโตรเคมีนะครับพอปตท.เข้ามาถือหุ้นใหญ่ ก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่ามีแผนระยะยาวแต่ก่อนเรียกว่าฟีนิกซ์ประมาณ 5 ปี นะครับที่ผ่านมานะมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับแผนของเขาก็คือมันจะเริ่มเห็นผลตั้งแต่ไตรมาส 4 ปีนี้เป็นต้นไป เห็นผลยังไงก็คือว่าเมื่อกี้ที่ผมเรียนนะครับว่าตัวที่เขาค่าการกลั่นที่บอกว่าของเอาโรงกลั่นที่ไม่ค่อยดีเนี่ยเขาพยายามจะพัฒนาไปอยู่พวกที่เป็นปิโตรเคมีมากขึ้นนะครับปิโตรเคมีซึ่งจะมี margin ดีกว่าโปรเจกต์นี้จะเสร็จตั้งแต่ไตรมาส 4 แล้วก็ตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปเราจะเห็นเขาเรียกว่าส่วนต่างของ margin หรือค่าการกลั่น จะดีขึ้นอย่างน้อย 3 เหรียญต่อบาร์เรลประมาณ 3,000 กว่าล้านบาทต่อปีพูดง่ายๆว่ากำไรเขาจะดีขึ้นตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปนะครับนั่นคือในเรื่องเกี่ยวกับผลกำไร ส่วนถามว่าปีนี้กำไรดีไหมก็ต้องบอกว่าทุกคนที่เป็นปิโตรจะดีหมดอย่างเมื่อกี้อย่างที่คุณประเดิมเขาบอกไปแล้วนะครับปีที่แล้วเนี่ยทุกคนจะมีการตั้งสำรองไม่ใช่ทั้งสำรองเขาเรียกว่ามี stock loss จากตัวของน้ำมันขาดทุน 5,000 กว่าล้านนะครับปีนี้เนี่ยไม่มีนะครับแล้วแนวโน้มที่ต้องตั้งสำรองน้ำมันมีไหมคงคิดว่าคงมีจำกัด ค่าการกลั่นนะครับในเชิงของไตรมาสที่1เนี่ยของ กลุ่มนี้ของ IRPC เนี่ยขึ้นไปถึง 12-13 เหรียญปกตินี่อยู่แค่ 5-6 เหรียญก็หรูนะครับไตรมาส1เนี่ยกำไรเขาเรียกว่า 3,000 กว่าล้าน แต่จริงๆ 3,000 กว่าล้านเนี่ย 3,800 2,800 เป็นการกลับรายการพิเศษ แต่ว่าเท่าที่เราเช็คไตรมาสที่ 2 ค่าการกลั่นยังสูงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นกำไรปีนี้เราเชื่อว่าที่จะได้ประมาณ 7,000 กว่าล้านเนี่ยเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะครับกำไรปีนี้เราคิดว่าจะประมาณ 38 สตางค์อย่างที่เรียนอยู่ข้างบนนะครับปันผลเชื่อไหมครับว่า TBI หรือว่า IRPC เนี่ยจ่ายปันผลมาตลอดเลย Dividend yield ประมาณ 4% กว่าๆนะครับเพราะฉะนั้นจุดที่ผมเลือก IRPC มาหนึ่งก็คือว่าเมื่อกี้บอกแล้วว่าธุรกิจมันกำลัง turnaround ในทางที่ดีขึ้น อันที่ 2 คือผู้ถือหุ้นค่อนข้างที่จะมีเสถียรภาพ อันที่ 3 คือ dividend นะครับก็คือว่าจ่ายปันผลทุกปีนะครับปีละประมาณ 4%ปีที่แล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะขาดทุนก็ตามนะครับก็มีการจ่ายปันผลนะครับอยากให้ดูนิดนึงก็คือในเรื่องของราคานี้ก็เมื่อกี้ที่ผมเรียนให้ดูนะครับราคาใครที่ติดอยู่ข้างบนนะครับ6บาทกว่านะครับ อันนี้คือระยะสั้นๆที่เรามองว่าถ้าจะขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ4บาท70มีนิดนึงที่น่าสนใจคือตัวของเมื่อกี้อย่างที่คุณประเดิมภพบอกไปแล้วนะครับว่ากลุ่มปิโตรส่วนใหญ่จะดู price per book value นะครับ book value เขา3บาท50ตอนนี้เขาเทรดอยู่ที่ประมาณ 1.2 เท่า นะครับก็คือไม่เกิน 1.4 เท่าเช่นกันนั่นก็เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ถือว่าค่อนข้างถูกในทางตรงกันข้ามนะครับเวลาดูเนี่ยต้องดู ROE ประกอบไปด้วยนะครับเวลาเราดูหุ้นเวลาคล้ายๆกันผมพูดไปนิดนึงก็คือว่า ถ้าเป็นหุ้นทั่วไปเรามอง PE ถูกไหมครับ PE ต่ำ PE ต่ำดีแต่จริงๆเนี่ยมันดู PE อย่างเดียวไม่ได้มันต้องดู growth ด้วย EPS growth เพราะฉะนั้นเวลาฝรั่งหรือว่าที่เป็น value investor เขาดูเขาจะเรียกว่า PEG เขาไม่ดู PE อย่างเดียวนะครับเขาดู PEG ก็คือเอา PE ไปหารด้วย growth ตัวไหนที่มี PEG ต่ำตัวนั้นน่าซื้อ เช่นเดียวกันตัวของธุรกิจปิโตรเนี่ยตัวที่มี price per book หารด้วย ROE ต่ำตัวนั้นก็น่าสนใจซึ่งตัว IRPC นะครับมีแค่ประมาณ 0.2 เท่าก็ถือว่าค่อนข้างจะถูกมากนะครับก็อย่างที่เรียนความถูกของมันก็น่าจะขยับขึ้นไปได้นะครับ ที่อยากให้ดูนะครับในเรื่องของค่าการกลั่นให้ดูในเรื่องของราคา movement ก่อนนะครับ เราจะเห็นว่าค่าเฉลี่ยของเขาเนี่ยที่เหมาะสมของราคาหุ้นตัวนี้ที่วงไว้นะครับว่าราคามันควรอยู่ประมาณ4บาท10สตางค์ถึง5บาท สำหรับหุ้นตัวของ IRPC นะครับ อันนี้ผมให้ดูค่าการกลั่นนิดนึงนะครับจะเห็นได้ว่าช่วงของไตรมาสที่1ก็คือช่องขวาสุดคุณจะเห็นว่าแท่งมันสูงสุดเลย เพราะฉะนั้นมันจะเป็นการบอกว่าปีนี้กำไรจะออกมาดีมาก นะครับสำหรับในเรื่องของธุรกิจตัวที่ดีจะเป็นตัวของสายผลิตภัณฑ์ที่เป็นเขาเรียกว่าปิโตรเคมีนะครับเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่าจริงๆแล้วโรงกลั่นของเขาเนี่ยค่าการกลั่นจริงๆเฉลี่ยเขาเนี่ยต่ำมาก3เหรียญนิดหน่อยไม่ได้เยอะแต่ว่าตัวที่เป็นสายของที่เขาเรียกว่าเป็นปิโตรเคมเนี่ยบางทีก็5เหรียญบางทีก็6เหรียญแต่ปีนี้ขึ้นได้เยอะเพราะว่าสายที่เป็นเขาเรียกว่าโพรพิลีนหรือ PE เนี่ยปรากฏว่าราคามันยังอยู่ในระดับที่สูง นะครับแล้วเขากำลังจะพัฒนาก็คือว่าเอาตัวที่เมื่อกี้ผมเรียนนะครับว่าปิโตรที่โทษครับที่น้ำมันเตาที่ไม่ค่อยดีไปกลั่น แล้วก็พยายามพัฒนาเป็นต้นทุนเป็นเขาเรียกว่าตัวต้นน้ำของทางปิโตรเคมอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นตัว IRPC ต่อไปเนี่ยจะมีค่าการกลั่นที่ดีนะฮะอย่างมีนัยยะอันนี้มาเทียบให้ดูกับเทียบกับ regional เวลาซื้อหุ้นเวลาฝรั่งเขาดูเนี่ย ก็ให้ดูช่องนะครับว่าที่เป็น price per book value นะครับ 15E เนี่ยครับเป็นต้นเนี่ย average มันอยู่ประมาณ 1.8 1.7 นะครับแต่ว่าของเกาหลีอยู่ 1.4 ของไทยเนี่ยอยู่ที่ 1.3 นั้นถ้าเวลาเขาจะซื้อเนี่ยเขาจะเลือกไทยก่อนในเรื่องของการลงทุนนะครับ ก็สำหรับในเรื่องเกี่ยวกับตัวของ IRPC นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับนักลงทุน เพราะว่าจริง ๆ แล้วช่วงนี้ตลาดหุ้นดูไม่ค่อยสดใสนะครับ ก็คือว่าขึ้นก็ไม่ขึ้นลงก็ไม่ลงนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่หนึ่งก็คือว่ากำไรดีปันผลสูงนะครับ และที่ผ่านมาก็เป็นหุ้นที่เขาเรียกว่าคนติดดอยเยอะนะครับ คนติดดอยเนี่ยโอกาสที่จะขายผมเชื่อว่าก็คงไม่มีนะครับ ก็เชื่อว่าหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นที่น่าสนใจสำหรับการลงทุนสำหรับปีนี้ครับ
พี่มีทำ target ไว้ไหมครับ
เราทำ target ไว้5บาท10 สตางค์ตัว consensus นะครับของที่ดูนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 4.7 ถึง5บาท40 ซึ่ง5บาท10 สตางค์จะมีupside อยู่ที่ประมาณ 25%ในราคาปัจจุบันครับ
โอ้ค่ะ
โอเคครับ ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับพี่ถนอมศักดิ์นะครับ
ค่ะ
จากทาง KT ซีมิโก้นะครับ